สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย ดูเสมือนหนึ่งว่าวงเจรจาจะดีแต่ในทางปฏิบัติ ยังยาก และรัฐบาลเนี่ยนะครับของคุณอนุทินเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ย คือแม้ว่านี่นะครับสภาจะไปตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ปี สี่สี่ แต่ผมขอบอกล่วงหน้าว่า เรื่องนี้นะครับไม่ควรที่จะศึกษาอะไรกันอยู่แล้ว อยากจะรู้ข้อดีข้อเสียนั้นเอาผู้รู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาวางคลืนลงกันมานั้นแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่า สิ่งที่ประชาชนเห็นพ้องต้องกันเป็นส่วนใหญ่แล้ว แม้ว่ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยผลการเลือกตั้ง คือต้องการให้มีการยกเลิกทั้ง เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ปี สี่สี่ แล้วการสร้างรั้ว นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับว่าตราบใดเนี่ยนะครับ ว่ายังไม่ ได้เห็นว่าเนี่ยนะครับว่า จะไม่เกิดสงครามขึ้นอย่างแน่นอนนั้น คนไทยไม่มีใครยอมเนี่ยนะครับเรื่องการเปิดด่านโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือชาติไหนมาร้องขอก็ตาม เห็นไหมว่าอารมณ์มันมันไปไกลมาก นะครับไม่ว่าใครอธิบายยังไง นะครับผู้แทนพรรคประชาชนอธิบายชาวบ้านก็ด่าคนด่ากันไม่หยุด
ครับ
นะครับแม้กระทั่งว่าสถานทูตญี่ปุ่นก็ไม่มีข้อยกเว้นนะทัวร์ลงนะ นะครับไอ้รัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมต้องกลับหลังหันทันที นายกรัฐมนตรีก็ต้องมาแถลงกำกับเห็นไหมอารมณ์มันไปไกล คืออย่าไปเล่นอารมณ์ของประชาชนเราต้องดูบทเรียน นะครับเนปาลอินโดนีเซียนี่เป็นหลักเลยนะ ว่าขณะนี้เนี่ยนะครับอะไรก็ตาม ที่มันไปย้อนแย้ง สวนกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนั้น ไม่ว่าหน้าไหนทั้งนั้นนะครับก็เราก็จะแลเห็นว่ามันสุ่มเสี่ยงแทบทั้งสิ้น คือเนี่ยนะครับความผิดพลาดตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับที่ไปเจรจาในขณะที่มันควรจะยุติกันได้จบสิ้นแต่ทำให้นี่นะครับสถานการณ์มันยังไม่จบ และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ประชาชนก็ไม่ยินยอม แม้ว่าพยายามจะอธิบายอย่างไรก็ตาม แต่แผลมันยังใหม่เหลือเกิน แล้วใครเนี่ยครับกล้าเดินเกมสุ่มเสี่ยงเรื่องนี้ นะครับจะเห็นผลในสนามการเลือกตั้งเลย เพราะนี่ครับอารมณ์ของประชาชนเขารับกันไม่ไหว นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับไม่ว่าใครมีภูมิต้านทานแรงขนาดไหนเนี่ย เรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยไม่มีข้อยกเว้นเลยเห็นไหมว่าขณะเจรจากำลังออกมาดีพอพูดเรื่องนี้พัว พังเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกว่า เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม สี่สี่ ถ้าต้องการจะเอาแต้มกันเนี่ย ก็ควรที่จะยกเลิกเสีย